เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
13 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะสาธิตแจงสภาสัปดาห์หน้านะคะแอสตราเซเนกาจะมาอีก1ล้านโดสค่ะและกรกฎาคมจะมาอีกเดือนละ10ล้านโดสจนครบ61ล้านโดส นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะตอบกระทู้ถามในสภาผู้แทนราษฎรถึงแผนการจะส่งวัคซีนจากบริษัทแอสตราเซเนกาให้กับประเทศไทยโดยบอกว่าตามสัญญาค่ะบริษัทแอสตราเซเนกาจะต้องส่งวัคซีนให้ไทยปีนี้คือ61ล้านโดสโดยเดือนมิถุนายนนะคะกำหนดส่งมอบให้ไทยประมาณ6ล้านโดสค่ะซึ่งสัปดาห์หน้าประเทศไทยก็จะได้รับอีกประมาณ1ล้านโดสจนถึงตอนนี้มิถุนายนประเทศไทยก็รับวัคซีนไปแล้วประมาณ4ล้านโดสค่ะและก็กรกฎาคมเรื่อยไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนประเทศไทยจะได้รับเดือนละ10ล้านโดสและธันวาคมก็จะรับล็อตสุดท้าย5ล้านโดสค่ะรวมทั้งหมด61ล้านโดยมั่นใจว่าแอสตราเซเนกาจะส่งมอบวัคซีนให้กับไทยตามกำหนดสัญญาแน่นอนนายสาธิตยังชี้แจงถึงกรณีประชาชนจำนวนมากถูกเลื่อนการฉีดวัคซีนด้วยนะคะยืนยันว่าตามแผนที่รัฐบาลกำหนดเดิมทีรัฐบาลกำหนดให้ความสำคัญกับกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปและกลุ่มโรคเสี่ยงประมาณ 8 ล้านคนแต่เกิดการระบาดในพื้นที่กรุงเทพมหานครจึงต้องนำวัคซีนมาฉีดให้กับกรุงเทพมหานครก่อนค่ะทั้งนี้กลุ่มเสี่ยงกลุ่มด่านหน้านะคะเมื่อวัคซีนมีจำกัดก็ต้องจัดลำดับความสำคัญจึงเกิดปัญหาการเลื่อนการฉีดวัคซีนเกิดขึ้นแต่ก็มั่นใจว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้ไทยจะได้รับวัคซีนเพิ่มจากแอสตราเซเนกาและซีโนแวคการจัดสรรวัคซีนให้กับประชาชนก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องการสร้างความมั่นใจต่อประชาชนที่จะได้วัคซีนอย่างทั่วถึงและเป็นไปตามรัฐบาลวางแผนนั้นนะคะยืนยันว่าตามแผนการจัดหาวัคซีนของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีต้องมั่นใจแล้วในการจัดหาจึงได้ประกาศพร้อมเปิดประเทศภายใน120 วันจึงก็ต้องขอความร่วมมือทุกภาคส่วนด้วยไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆเพื่อเราจะได้เปิดประเทศได้ตามที่นายกรัฐมนตรีประกาศไว้120 วันค่ะ พลเอกประวิตรค่ะเตรียมลาราชการนะคะในวันที่ 18 มิถุนายนนี้เดินทางส่วนตัวไปร่วมประชุมพรรคพลังประชารัฐที่ขอนแก่น สำหรับการประชุมใหญ่สามัญประจำปีพรรคพลังประชารัฐค่ะ18 มิถุนายนนี้นะคะที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งก็มีรายงานว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคได้ยื่นหนังสือลาราชการแล้วค่ะในวันที่ 18 มิถุนายนยกเลิกภารกิจลงพื้นที่ตรวจราชการทั้งหมดในจังหวัดขอนแก่น จึงมีแนวโน้มนะคะว่าน่าจะเดินทางเป็นการส่วนตัวเพื่อไปประชุมใหญ่สามัญประจำปีในนามหัวหน้าพรรคค่ะซึ่งเดิมมีกำหนดการระบุจะเดินทางไปตรวจเยี่ยมติดตามสถานการณ์น้ำแนวทางการบริหารจัดการสร้างความมั่นคงเรื่องน้ำในพื้นที่และติดตามสภาพน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์รวมถึงพัฒนาแก้มลิงที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ปิดท้ายกันที่แอมมี่ค่ะวันนี้ขึ้นศาลในคดีสาดสีใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่หน้าสน.สำราญราษฎร์ยืนยันค่ะทุกอย่างคืองานศิลปะที่มีคุณค่านายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่ค่ะพร้อมทนายความวันนี้เดินทางไปที่ศาลแขวงดุสิตตามหมายเรียกในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยไม่ถึงเป็นอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 391 ทำให้เสียทรัพย์ทำให้ปรากฏซึ่งรูปรอยใดๆบนถนนหรือพื้นที่สาธารณะตามพรบรักษาความสะอาดในคดีที่ไปสาดสีจากเหตุการณ์หน้าสน.สำราญราษฎร์ค่ะเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ปี 2563 นายชัยอมรบอกนะคะเดิมทีตนถูกกล่าวหาก็คือความผิดตามพรบความสะอาดและความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมคือทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นการกล่าวหาที่เกินกว่าเหตุไปมากส่วนวันนี้โดยหลักการจะเป็นการไกล่เกลี่ยคู่กรณีที่ถูกทำให้เสียทรัพย์ค่ะซึ่งส่วนตัวมองว่าการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการสาดสีใส่เครื่องแบบตำรวจที่ทำไปเป็นงานศิลปะที่มีคุณค่าอยากจะขอให้นำมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกทั้งนี้ตนไม่มีความกังวลอะไรค่ะถ้าใครได้เห็นหลักฐานคลิปเหตุการณ์ในวันนั้นก็จะรับรู้ด้วยว่าการโดนตัวฉุดยื้อกันเป็นเรื่องปกติเผลอๆอาจจะเป็นมวลชนดันเข้ามาด้วยซ้ำดังนั้นจึงมองว่าการสัมผัสตัวในลักษณะนี้จึงไม่ควรถูกเรียกหรือนำมาใช้เป็นข้อกล่าวหาว่าเป็นการทำลายร่างกายโดยภายหลังยื่นฟ้องแล้วศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยค่ะด้วยการใช้วิธีสาบานตนและนัดพร้อมสอบคำให้การตรวจพยานหลักฐานในวันที่ 11 ตุลาคม 2564 ในเวลาประมาณ 9 นาฬิกาค่ะ จบการเสนอข่าว 13:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.